สอนวิธีการขึ้น อันนี้ครูขึ้นโดยแบบนี้เลย มันจะมีวิธีการขึ้นอย่างที่บอก ชั้น ชั้นนี้จะต้องต่อกันค่ะ ชั้นนี้จะต้องต่อกันเนาะ เราจะนุ่งแบบหน้านางนะคะ จับวางตรงกลางนะคะ จับสามเหลี่ยม แล้วก็วางข้างใน คือทำแบบเดียวกันเลยคือวางข้างใน บางคนทำอย่างนี้ แบบนี้ไม่ได้นะคะ บางคนทำแล้วแบะอย่างนี้ มันก็จะแบบตีสะโพกออก เราจะต้องเก็บใบตองให้มาอยู่ข้างใน เก็บใบตองให้มาอยู่ข้างใน ให้สวยงาม ให้มันเป็นทรงตรงขนาน นี่คือ นี่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ใช้ค่ะ ใช้นะคะ หลายๆคนนะจะบอกว่าปากชามขายดีมากนะคะ ที่ตลาดดอกไม้เนี่ย เขาส่งกันแบบเป็นร้อยๆคู่เลยนะ ช่วงตรุษจีนนะคะ อันนี้เราเรียง นี่มันจะเรียงกันเป็นแบบนี้นะคะ จะเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเรียงแบบนี้ อันนี้ก็จะหลั่นแบบนี้ เห็นไหมคะว่าเขาจะหลั่นกัน ชั้นจะหลั่นกันลงมาเอง และพุทธนะคะ ก็จะหลั่นกันลงมา เราไม่ต้องไปดีดขึ้นนะคะ ทุกคน บางคนนะคือดีดนิ้วขึ้น สุดท้ายตรงเนี้ยมันจะเหลือ พอเย็บใบสีไปมันเห็นตรงเนี้ย เห็นตรงเนี้ยงานมันก็จะไม่สวย เราต้องดีดนิ้วลงนะคะ เลื่อนนิ้วลง ให้ดูตรงนี้ลงนะคะ ให้ดีดนิ้วลง พุทธเขาจะเรียงด้วยตัวของเขาเอง เราไม่ต้องไปบังคับนะคะ จ้า เห็นไหม เราแม็กยึดก่อนค่ะ หลังจากนั้นแม็กยึดแล้วนะคะ ก็วางนะคะ แล้วเราก็พอโอบเสร็จเราก็วางไว้ข้างในแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จัดสามเหลี่ยม โอบมาวางข้างใน เห็นไหมคะ สันจะขึ้นด้วยตัวเอง สันจะขึ้นเองนะคะ ไม่ต้องไปบังคับสัน ตรงนี้ไม่เห็นแม็กไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวนิ้วต่อไปจะวางทับเอง แต่ระยะตรงนี้สำคัญ เราจะต้องทำให้ระยะตรงนี้สม่ำเสมอกัน แล้วใบสีเขาจะสวยขึ้นมาเองนะคะ จัดให้ตรง แม็กสองสามตัวไม่ต้องไปแม็กเยอะนะคะ เปลืองนะคะ นิ้วต่อไปเห็นไหมคะ จับวางจับวางได้เลยนะลายของเขาจะเป็น ถ้าเราใช้คนละสีนะ จะเห็นชัดมากเลย ถ้าใช้ริบบิ้นต่างสีกันน่ะ จะเห็นชัดในลายที่ต่อกันนะคะ เราบางคนก็จะวางแบบสูงๆต่ำๆแบบนี้ เราจะต้องวางให้หล่นหลั่นกันลงมาเป็นมุมโค้งแบบนี้เลยนะคะ วางพุทธให้ตรงกันนะคะ วางนิ้วให้ได้ระยะที่ตรง แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วาง ใบตองตรงกลางนะคะ จับมาสามเหลี่ยม อันนี้มันจะแบบว่าเขียว โอเค เดี๋ยวเอานี้มาไว้เนี่ย อันนี้ดีกว่า จับใบตองตรงกลางนะคะ ดึงมาเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็โอบ แล้วก็วางไว้ข้างใน เห็นไหมคะ มันมาครูทำให้มันขนานกับขอบสะโพกตรงนี้ ครูจะเอาตรงนี้ให้มันวางขนาน พอวางขนานเนี่ย มันจะเกิดสันตรงนี้เกิดขึ้นเอง วางสามเหลี่ยม ดึงมาโอบแล้ววาง ข้างใน เห็นไหมคะ ระยะของครูจะสม่ำเสมอกัน จะไม่ยาวแบบนี้ บางคนก็สั้นบ้าง เล็กบ้าง บางคนก็ แคบไปเลย อย่างนี้ก็มีนะคะ เห็นงานและหลายๆคน เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือทำให้เขาเสมอกันนะคะ ดึงให้แน่น ดึงให้ตึง และทำให้ระยะด้านข้างนั้นสม่ำเสมอกัน บางคนถ้าเราดึงเอียง ทำไมใบสีจึงเอียง บางคนเป็นอย่างนี้ ลักษณะใบสีหลวมหรือเอียงคือ นุ่งแบบนี้ ตรงนี้แคบ ตรงนี้กว้าง แล้วมันจะกลายเป็นใบสีเอียง แต่พอเรานุ่งฝั่งนี้แคบนะ มันคือมันจะโค้งกันไปลักษณะคือเอียง มันจะเริ่มเอียง ใบบางคนที่บอกว่าขึ้นทำไมใบสีมันเอียง มันคดนะคะ วิธีการ ก็คือเราจะต้องปรับให้ทั้งสองด้านนั้นมันเสมอกันนั่นเอง คือระยะด้านข้างนี้ต้องเสมอกันนะคะ ก็จะทำให้ใบสีไม่เอียง อ่า อันนี้ก็คือ แม่สีนะคะ ใส่ต่อนิ้วต่อไป เห็นไหมคะ เขาจะหลั่นกันลงมาเองแล้ว ลายที่เราขึ้นไว้เขาจะต่อเนื่องกันและดีดสวยเองนะคะ อ่ะ เราปรับได้นะคะ ไอ้ช่วงที่มันแบบเบี้ยวๆได้ เราก็ปรับได้ วาง ดึง วางให้ขนานตรงกลาง ขนานขอบ ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนจะได้เห็นการสอนโดยที่ครูจะเป็นคนที่ จับกล้องบรรยายนะคะ พี่ๆจะเป็นคนทำให้ วันนี้พิเศษลงมือเองเลยนะคะ ทรงพบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนที่มาติดตามใหม่นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีนะคะ ขอให้ช่วยกันแชร์ไปนะคะ ช่วยกันแชร์ไปให้ความรู้นี้ไปถึงผู้คนที่สนใจการทำบายศรีปากชาม เป็นพื้นฐานง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ และถ้าเกิดทำสวย คุณสามารถทำขายได้นะคะสำหรับบายศรี เริ่มจากง่ายๆ คือบายศรีปากชามเนี่ยแหละค่ะ เป็นพื้นฐานที่สุดแล้วนะคะ ถ้าทำได้บายศรีอย่างอื่นไม่ยากค่ะ เพราะว่าใช้พื้นฐานเดียวกันเห็นไหมคะ ครูจับเป็นสามเหลี่ยมโอบมาแล้วก็วางง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปบังคับอะไรเขา จับเป็นสามเหลี่ยมโอบมาแล้วก็วางเลยค่ะ ระยะเห็นไหมคะ ระยะด้านข้างของครูเท่าและเสมอกันทุกชั้น จะทำให้บายศรีไม่เอียงและไม่คดค่ะ จะตรงแบบนี้ แม็กนะคะ หน้าและหลัง วางนิ้วเหมือนเดิม เราต้องไปพลิกตะแคงดูลายด้วยนะคะ ดูลายว่าอันนี้เขาต่อกันเป็นโค้งไหม อันนี้เขาต่อกันเป็นโค้งไหมนะคะ แล้วก็วางนิ้วให้ตรงค่ะ วางนิ้วเอียงนะคะ ใบสีก็จะเอียง วางนิ้วตรง ใบสีก็จะตรง อืม วางนะคะ ตรงกลางนะคะ สามเหลี่ยม ดึง และวาง เห็นไหมคะ ดึงและวาง ให้ขนาน ขนานสะโพก จะไม่แบะแบบนี้ บางคนแบะแบบนี้ โน่นะ เข้ามาข้างในนะคะ บายศรีการนุ่งแบบหน้านางนี้ก็จะได้แม่บายศรีที่ตรงนะคะ จะไม่โค้งแบบนุ่งกลับหลัง อืม มันจะต้องมา มา มา มาประสานกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ประสานตรงกลางกัน แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ชั้น ชั้นจะเสมอกันนะคะ ไม่เอียงไม่เข เสมอกันบ้าง ครูจะไม่ได้เก็บเป็นสามเหลี่ยมข้างหลังนะ บางคนเขาจะเก็บเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม ของครูก็คือทำแบบง่ายๆ เย็บไม่ต้องไปเก็บหลัง บางคนเขาก็จะเก็บแบบนี้นะคะ อ่า เรียง เห็นไหมคะ บายศรีจะเรียง เรียงลายของเขาขึ้นมาเอง อืม ทีนี้คือการทำบายศรีคือการทำซ้ำๆนะคะ แล้วก็จะเกิดความชำนาญนะคะ ดึงขึ้นมา แล้วก็วางรวมกัน แล้วก็วางรวม ให้อยู่ใน center กลาง อยู่รวมอยู่กลางๆ และลักษณะด้านข้างเสมอกันทุกชั้น เนี่ยเราก็จะเริ่มได้บายศรีปากชามแล้วนะคะ จะซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายแล้วแต่ถนัดได้เลยนะคะ นี่ก็จะ แม็กให้แน่นนะคะ เราก็จะเริ่มได้นะคะ ซอเนี่ยสาม สามขาดอีกนิ้วหนึ่ง นะคะ นี่เราต้องทำแบบนี้นะคะ แม่เก้าอย่างนี้ หกแม่นะคะ หกแม่ ล้าสุดท้ายนะคะ เป็นนิ้วที่เก้านะคะ จับวาง แล้วก็วางกันอยู่ตรงกลาง นี่ค่ะ วางอยู่ตรงกลาง นี่ค่ะ สันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ทุกคนก็ทำสวยได้นะคะ ลองไปฝึกทำนะคะ วิธีการเก็บงานนะคะ คือเก็บงานก็คือเอาตรงนี้มาพาดนะคะ แล้วเก็บเป็นสามเหลี่ยม เก็บ เก็บสามเหลี่ยมแล้วโอบไปข้างหลังนะคะ เก็บงาน เราก็จะได้วิธีการเก็บงานที่เราจะได้เห็นที่สวยงามนะคะ เก็บ ปิดข้างหลังเก็บแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อนุรักษ์อาเป้ สวัสดีค่ะ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย เป้ นะคะ สวัสดีเป้ของเดือนนะคะ เราก็เก็บงาน ปึ๊บ นี่ก็จะได้เป็นบายศรีแม่เก้าค่ะทุกคน แม่เก้าปากชามนะคะ แบบนี้ทำทั้งหมดก็คือหกแม่นะคะ สอง สี่ หก แปด เก้า นะคะ นี่ก็จะเรียกแม่เก้าค่ะ นี่บายศรีแบบ ปากชามแม่เก้านะคะ ทุกคนต้องทำแบบนี้นะคะ หกแม่ แม่เก้าทั้งหมดหกแม่ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นยังไง แม่ห้าก็ขึ้นด้วยกัน เอานิ้วมาวางกันก่อนให้ได้ระยะด้านข้างอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรยากนะคะทุกคน วางเหมือนเดิม นะคะ โอบวางแล้วก็มาวมกันตรงกลาง ฐานนี้ห้ามตัดทิ้ง เพราะจะเสริมความแข็งแรงให้กับบายศรีนะคะ ไม่ต้องตัดทิ้ง เก็บเอาไว้นะคะ แม่ห้า ตรงๆเลยค่ะ วาง เห็นไหม ช่วงโค้งตรงนี้จะต้องโค้งเสมอกัน แตกนะคะ เราก็จะไม่เอา จับเป็นสามเหลี่ยม โอบมาระหว่างตรงกลาง สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ขอบคุณนะคะ ทุกหัวใจกดไลค์กดแชร์ แคบไปเราก็เลื่อนลงมาให้ได้ระยะที่สวยงาม จับมารวมกันตรงกลาง ทำให้แน่นอย่าให้หลวมนะคะ นี่อันนี้นะคะเราก็ดันขึ้นไป นี่นะคะ จับวาง จับวางก่อน ระยะไม่ได้ค่อยดันขึ้นไป สมมติว่าเราขึ้นตอนแรกมันมันใหญ่ใช่ไหมเราก็จับดันขึ้นไปให้ได้ระยะก่อนนะคะ จับดันขึ้นไปให้ได้ระยะบางคนนุ่งเห็นแบบนี้ไม่ผ่านนะคะ นุ่งแล้วแบบว่านิ้วมันลอยอ่ะคือนุ่งแล้วนิ้วลอยแล้วเห็นแบบนี้มันจะไม่สวยบางคนนุ่งนุ่งไปอันนี้ลอย มันลอยเห็นจะไม่สวยนะคะ บางคนไม่ได้ดูแม้กระทั่งระยะแล้วก็ไม่ได้ดูเลยว่าเห็นตรงนี้นะคะเราต้องแก้ไขโดยการขยับขึ้นไป และทำให้ระยะของตรงนี้ตรงนี้เท่ากัน นี่คือความละเอียดของบายศรีนะคะ จ้ะและนิ้วนะคะนิ้วที่ห้า จบวางนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ ทุกชั้นในระยะที่ใกล้เคียงกันทั้งสองข้างเลย แล้วก็แม็กเก็บนะคะ รถใครเอ่ย เก็บงานนะคะ เก็บงานก็คือ จะเป็นสามเหลี่ยม นะคะ อืม แล้วนี่นะคะเราก็เก็บ เนี่ยค่ะเราต้องทำแม่ห้านะคะทั้งหมดหกแม่แล้วก็แม่เก้าแบบนี้นะคะประกอบสับหว่างกันไป หนึ่งพัน จะมีแม่เก้าทั้งหมดสามแม่มีแม่ห้าทั้งหมดสามแม่นะคะก็จะเป็นบายศรีปากชามให้ทุกคนลองไปฝึกทำกันดูนะคะสำหรับบายศรีปากชามแบบขึ้นริบบิ้นแบบนี้นะคะลองทำดูอันนี้เราต้องฝึกกันมือเบากับเนี่ยเห็นไหมคะรายละเอียดของเขาความโค้งของแต่ละชั้นจะโค้งรับกันนะคะทุกชั้นจะโค้งรับกันทั้งหมดเลยนี่คือการนุ่งริบบิ้นบายศรีเวลาที่เราดูบายศรีเราจะดูจากด้านข้างค่ะมันจะดูถึงความ เป็นระเบียบแล้วก็โค้งชั้นจะรับกันนี่คือบายศรีปากชามนะคะแบบเบื้องต้น